เอาละครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมทุกคนก็ วันนี้นะครับผมก็จะมาแจก ID Blox Fruits กันอีกแล้วนะครับผมทุกคนก็นี่เป็นรอบ 2 แล้วนะ ก็ ID วันนี้ที่ผมจะมาแจกนะครับ ก็เป็น ID ถือว่าตึงใช้ได้เลยนะครับผม ID มีหมัดกูลหรือว่าหมัดแวมไพร์นะผลน้ำแข็งนะ แต่ว่ายังไม่ตื่นนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ไปฟาร์ม นะ นี่ยังไม่ตื่นแต่ว่าสามารถใช้ PVP กันได้อยู่นะครับผมทุกคนนี่ ดาบบิ๊กมัมนะนี่เป็นไง นี่ แต่นี้เสียดายนะครับ คือดาบคู่เด้งยังไม่มีนะ แต่ว่าสามารถไปหาดาบอีกอันนึงแล้วก็ทำกันได้เลย นะ ที่จริงนะก็ทำได้เลยนะ แล้วก็ค่าพลังก็จะมีประมาณนี้นี่ผมเป็นคนอัพเองแหละ แล้วก็นี่นะครับผมนี่ ผลก็มีประมาณนี้ ผลอาจจะไม่โหดเท่าไหร่นะ นี่แต่ฮาคิมีฮาคิสีขาว สีแดงแล้วก็ สีรุ้งนะครับผมเพราะว่าฮาคิ RGB นั่นแหละเนาะ สำหรับของก็จะมีเท่านี้นะครับผมแต่ว่า ก็สามารถเอาไปใช้ PVP กันได้เลย สำหรับใครที่ได้ไปเนี่ยก็ผมก็ดีใจด้วยนะครับผมทุกคนแล้วก็ ผมจะขึ้นไว้ให้บนขวาเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ผมจะมาบอกด้วยว่า ถ้าผู้ติดตามผมครบ 300 คนเมื่อไหร่เนี่ย ผมจะมาแจก ID ผลคิซึเนะนะครับผมทุกคนID ผลคิซึเนะแบบ มีของครบๆเลยนะ ผมจะมาแจก ID นะครับผม แต่ว่าไอ ID นี้เนี่ยเสียดายไปอย่างหนึ่งก็คือ เงินกับ fragment มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมให้ทุกคนนั้นไปฟาร์มกันเอาเองเนาะ ก็ ฟาร์มกันเอาอีกสักนิดหน่อยนะครับ เอาไว้สุ่มผลนะโอ้โรงงานเกิดพอดีเลย ก็ไม่ตีแล้วกัน ฟาร์มกันเอาเองอีกสักนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็ใครที่รอ mod Minecraft อยู่นะครับ ทุกคนก็ ผมพยายามหาอยู่นะครับว่า mod ผีช่วงหน้ามันมี mod ผีอันไหนอัปเดตบ้างเนาะ แต่ว่าช่วงนี้มันก็ไม่มี mod ผีอันไหนอัปเดตเลยนะครับผม ก็เลยทำให้ผมเนี่ยหามาให้ทุกคนไม่ได้นะ mod ผีนะ แต่ก็ ถ้ามันอัปเดตเมื่อไหร่นะ ผมก็จะพยายาม ทำคลิปมาลงให้ทุกคนเห็นนะ แล้วก็ให้ทุกคนโหลดๆกันนะครับผม แต่ว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยอัปเดตเนาะ แล้วก็ mod อื่นๆด้วย ช่วงนี้ผมหา mod ไม่ค่อยได้เลยนะครับ ก็เลยไม่มี mod ผีมาแจกให้ทุกคนสักเท่าไหร่นะ หรือว่า mod อื่นๆนะครับผมก็เลย อ่ะเราแจกเกม Blox Fruits ไปก่อนก็ได้เนาะ ไม่เป็นไรหรอกทุกคนคงไม่ว่าอะไรนะครับผม แล้วก็ใครที่ได้ ID นี้ไปเนี่ยผมก็ขอดีใจกับทุกคนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม บ๊ายบาย